สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่าน สวัสดีทุกคนครับผม คลิปนี้มาพ้อกับหนุ่มอ๋องมีเรื่องเล่าอีกแล้วครับพี่น้องนะครับป๊าดพี่น้องนะครับ หลังจากที่เมื่อวานนี้ครับเกิดหยังขึ้นครับครูโรมนะครับ ก็ได้ออกมาตอบคำถาม FC นะครับ เพราะว่ามี FC เข้าไปสอบถามว่าได้รับหมายศาลหรือยังนะครับ อ่าครูโรมเนี่ยก็ตอบว่าศาลพระภูมิสันพี่น้องป๊าดพี่น้องนะครับ หลังจากนั้นเกิดกระแสเยอะแยะมากมายนะครับ หลายคนหลายท่านก็เข้าไป อ่าวิจารณ์นะครับพี่น้องนะครับ แล้วก็ บอกนะครับ บางคนก็แนะนำนะครับ บอกว่าเจ้าจะเว้าหลายนะครับ อีกคนนึงก็บอกว่า อ่า อยู่ซื่อๆแน่อะไรประมาณนี้แหละพี่น้องนะครับ แต่ว่าล่าสุดนะครับครูโรม ล็อกโปรไฟล์ครับพี่น้องนะครับ เพจเนี่ย เข้าบ่ได้ครับพี่น้องนะครับ แล้วก็เอาง่ายๆคือว่าปิดนะครับ ปิดเพจครับพี่น้องนะครับ แต่ว่าก็ยังบ่ทันได้ปิดเบิดครับ ปิดเพจ ไม่ให้คนไปดูครับพี่น้องนะครับ ก็คือปิดเบิดเลยครับพี่น้องนะครับ เข้าบ่ได้ณปัจจุบันนะครับ ทุกท่านครับ ล่าสุดเลดี้พรทิพย์นะครับ ก็โพสต์ถามทันทีนะครับ แบบซีนะครับเลดี้ก็สอบถามว่าครู ต่วยกลัวถึงขนาดล็อกโปรไฟล์เลยเหรอ ไม่แน่จริงนี่หว่าไม่สมราคาคุยประมาณนี้แหละพี่น้องนะครับเลดี้พรทิพย์เพิ่นก็ อ่าโพสต์แบบซี่นะครับ FC หลายคนหลายท่านนะก็ขำนะครับ แล้วก็โดนใจสุดๆนะครับ หลังจากก่อนหน้านี้นะครับ ออกมาบอกว่าศาลพระภูมิสันพี่น้องป้าดทุกท่านครับ แต่ว่าก่อนหน้านี้เราก็บอกแล้วนะครับว่าอโหสิกรรมนะครับ แล้วก็อยากฟังธรรมะนะครับ ตัดขาดจากโลกภายนอกโลกโซเชียลประมาณนี้แหละพี่น้องนะครับ เราก็บอกแบบสั้นนะครับ เอา อ่า FC เห็นแล้วหลายคนหลายท่านนะครับ ก็เข้าไปคอมเมนต์เนี่ยเยอะมากนะครับ อ่าจัง FC ท่านนี้ก็บอกว่าไหนบอกว่าไม่กลัวนะครับทำไมถึงปิดล่ะนะครับ อีกคนนึงก็บอกว่านั่นไงหนีความผิดอีกแล้วนะครับ อีกคนนึงก็บอกว่าสงสัยได้รับซองขาวแล้วจริงๆนะครับ ส่วนท่านนี้นะครับก็บอกว่าอ่า เวลาพูด อะไรให้คิดถึงคนรอบข้างหน่อย อย่าได้สักเก็บพูดนะครับพี่น้องนะครับ อีกคนนึงก็บอกว่าคงกลัวนะครับ ท่านนี้ก็บอกว่าข่อยกะว่าอยู่คือเขาบ่ได้สันพี่น้องปาดนะครับ นั่นแหละครับพี่น้องก่อนหน้านี้เราก็มีประเด็นในส่วนของอ่ากับบอสบิ๊กนะครับ แล้วก็ล่าสุดแพรวพราวนะครับ ออกมาชื่นชมอยู่ครับว่าเราเนี่ยเก่งในส่วนของการ อ่าทำ Facebook นะครับ แล้วก็ทำ YouTube นะครับพี่น้องนะครับ ถึงขั้นอัจฉริยะประมาณนี้แหละพี่น้องนะครับ แต่ว่าล่าสุดเนี่ยล็อกโปรไฟล์ไปเรียบร้อยนะครับพี่น้องนะครับ บ่แน่ใจว่าสาเหตุหยังนะครับ เราบ่ได้บอกไว้นะครับ อันนี้ต้องรอฟังคำชี้แจงอีกรอบหนึ่งกับทุกท่านครับหนุ่มอ๋องและข่าวสารมาบอกมาเล่าให้ฟังเด้อทุกท่านมีความคิดเห็นแบบใดในเรื่องนี้ฝากคอมเมนต์ได้นะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ เดี๋ยวถ้ามีข่าวสารดีๆมาอัปเดต เดี๋ยวเอามาฝากอีกรอบนึงครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่สวัสดีครับ